ทำฐานคออยู่ที่3เซนนะคะ3เซน3เซน ตีมาเลยค่ะเป็นฐานคอ รอบคอนะคะแบ่ง3ส่วนนี้วัดขึ้น1เซนค่ะ ใช้ปากนกแก้วนะคะ ทำ ในจุดนี้นะคะวัดเข้ามา3เซน ตีตรงๆขึ้นมาค่ะ ทำปกบนอยู่ที่6เซนนะคะ ปกบนนี่ความใหญ่แล้วแต่ชอบเลยนะคะ6เซน7เซนอันนี้6เซน6เซน ตีตรงๆมาค่ะ